สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็มาต่อเนื่องกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วหวานได้พูดถึงสาวงามนะคะ ที่คุณกิมย้งก็ชอบมากๆเลยในผลงานที่เป็นนวนิยายที่ท่านเขียนนะคะว่าคือใครกันบ้างสำหรับ episode นี้ก็จะเป็น ห้า ตัวละครเอกนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์มีความแข็งแกร่งมากๆนะคะ ห้าอันดับแรกของ ตัวละครเอกในนวนิยายต้นฉบับของท่านปรมาจารย์นักเขียนนะคะ นวนิยายเชิงกำลังภายในศิลปะการต่อสู้อย่างท่านกิมย้งค่ะ ก็สำหรับบทความนี้นะคะ หวานก็แปลมาจาก Sohu Entertainment เช่นกันนะคะ มันก็จะมีโลกนะคะ โลกของจักรวาลกิมย้งอยู่ในนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าท่านกิมย้งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหล่าผู้อ่านทุกท่านแล้วก็รวมทั้งผู้ที่ติดตามซีรีส์จีนนะคะ ได้ดูผลงานของคุณกิมย้งทุกๆปีถึงแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะคะ อันดับที่ห้านะคะ เป็นตัวละครค่ะเว่ยเสี่ยวเป่านะคะ เว่ยเสี่ยวเป่าหรือว่าอุ้ยเสี่ยวป้อนั่นเองก็เป็นพระเอกในนวนิยายเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อของคุณกิมย้งเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในนวนิยายของคุณกิมย้งนะคะ บทความนี้เขาเขียนมาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรื่องราวเกี่ยวกับเว่ยเสี่ยวเป่านี้นะคะ ก็คือเชื่อกันว่าทุกคนก็ต้องรู้ดีแล้วก็ได้ดูผ่านหน้าจอกันมาหลายเวอร์ชั่นแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวที่มีศิลปะการต่อสู้ด้วยมีสมองด้วยนะคะ เป็นแบบอันดับแรกๆในในบรรดาของพระเอกของคุณกิมย้งทั้งหมดที่ทุกคนก็สามารถจะจำเขาได้ค่ะ ก็ความสามารถของเขามีมากมายนะคะ แน่นออกมาเลยจากไอ้นวนิยายต้นฉบับ แล้วก็ ไอ คิว ของเขานั้นก็ยังน่าชื่นชมยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในราชวงศ์ชิงค่ะ ก็จะมีพวกสมาคมสวรรค์แล้วก็โลกใต้ล่าอะไรอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเกาะเสินหลงแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็มีเขาอยู่คนเดียวในสามกองกำลังหลัก ซึ่งก็ทำให้ผู้คนนะคะ ในนวนิยายแล้วก็ผู้ที่อ่านนวนิยายรู้สึกเหลือเชื่อกับความสามารถของเขามากๆค่ะ สำหรับนะคะ อันดับที่สี่นะคะ ผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ ห้าอันดับแรกของท่านปรมาจารย์กิมย้งก็คือนะคะ ชิวไปอ่า ตู้กูชิวไปค่ะ ตู้กูชิวไปนะคะ ก็จะเป็นวีรบุรุษนะคะในในเรื่องมังกรหยกของคุณกิมย้งเช่นเดียวกันค่ะ ก็ถือได้ว่าเขาเป็นผู้ที่หายากนะคะ มาพร้อมดาบค่ะ ในนวนิยายของคุณกิมย้ง ก็เป็นผู้ที่เอ่อเทคนิคดาบของเขานั้นได้ผ่านอะไรนะ ผ่านสี่ระดับมาเลยนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กๆวัยละอ่อนแล้วแล้วค่ะ พอขึ้นมาเป็นวัย คือเขาอะมีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ ถือได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่ยงคงกระพันในใต้ล่าค่ะทักษะดาบของเขานั้นมีมากมายในระยะต่อมาก็เพื่อความเข้าใจของตัวเขาเองแล้วก็ดาบเล่มสุดท้ายของเขาก็ยิ่งนะคะยิ่งทำลายความเข้าใจผิดของคนจำนวนมากซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแบบว่าเก่งกาจของเขามากๆสำหรับตูกูชิวปายนะคะสำหรับอันดับที่สามนั้นคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีค่ะท่านจางซานเฟิงนั่นเองนะคะจางซานเฟิงเป็นตัวละครในนวนิยายของดาบมังกรหยกเช่นเดียวกันนะคะของคุณกิมย้งแล้วก็เป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้อีกด้วยนะคะที่แข็งแกร่งแล้วก็มีชื่อเสียงค่ะจางซานเฟิงนะคะก็หวานก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องรู้ดีว่าตอนที่เขายังเด็กเขาก็มีอาจารย์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะจากนั้นเขาก็กลับมาทางคือเดินเดินทางท่องยุทธภพไปทางทิศตะวันตกจากนั้นก็ยังมีคัมภีร์ค่ะเขาได้แบบว่าทิ้งคัมภีร์ที่แท้จริงเอาไว้ที่เรียกว่าคัมภีร์เก้าอินนะคะคือเขาก็มีด้วยแล้วก็คือเป็นผู้ที่มีความทรงจำอันเป็นเลิศค่ะแล้วเขาก็ได้ไปแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบก่อตั้งเนาะ <laughs> จะพูดแต่ภาษาอังกฤษนะ establish ก็เขาจะก่อตั้งนะคะไอ้ภูเขาอูอูตงไอ้อูตังบูตึง <laughs> ขอโทษค่ะ ไปแล้วค่ะหวานนั่งเล่าไม่มีสคริปต์นะคะคือดูข่าวแล้วก็เล่าไปเลยก็คือก็คือไอเป็นหุบเขาบูตึงนะคะแล้วในเวลาต่อมาเขาก็แบบเข้าไปในดินแดนที่หายากในนวนิยายของคุณกิมย้งก็มีทั้งที่เป็นความลับแล้วก็ที่ไม่เป็นความลับที่ถูกเปิดเผยออกมาค่ะแล้วก็การไล่ลำวิทยายุทธนะคะแบบไทจือค่ะความความพิ้วๆเนี่ยนะคะก็มาจากท่านนี่แหละค่ะจานสานเฟิงนะคะนี่เป็นอันดับที่สามค่ะอันดับที่สองนะคะท่านที่เป็นแบบปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งในในนวนิยายของคุณกิมย้งก็คืออาชิงค่ะอาชิงนะคะเป็นตัวละครในนวนิยายเรื่อง The Super นะคะ Sword Lady ค่ะซึ่งอะไรนะชื่อภาษาจีนนะคะก็คือเย่หนูสอดเน่อยู่สอดมันเป็นกระบี่พระจันทร์อะไรสักอย่างหนึ่งไหมคะ <laughs> คำว่าเย่มันแปลว่าพระจันทร์นะคะโอ้ยหวานก็เนาะอ่ะ The เอาเป็นภาษาอังกฤษละกัน The Super Sword Lady นะคะซึ่งทาง เอ ที วี ของฮ่องกงอ่ะเขาสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แล้วก็ไม่มีใครหยิบมาสร้างเลยค่ะตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะตายแล้วหวานไม่เคยดูเนาะเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาชิงนี่เธอเป็นปรมาจารย์หญิงค่ะคนแรกด้วยนะคะในนวนิยายของคุณกิมย้งนะคะซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับอาชิงนี่ก็มาแบบโอ้โห เอ่อเธอเป็นคนเลี้ยงแกะเป็นหญิงสาวนะคะหญิงสาวเป็นเด็กหญิงเลี้ยงแกะมาแต่ว่ามีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะการต่อสู้ มากๆเลยนะคะก็ทำให้ตัวละครอาชิงเนี้ยสามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครเป็นนางเอกที่น่ากลัวคนหนึ่งทีเดียวค่ะแล้วในชีวิตของนางนะคะก็มีมีคุณครูคือมีอาจารย์ก็คืออาจารย์ป่ายเนาะอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยสอนเธอนะคะโอ้ยตายแล้วเรื่องนี้ไม่เคยอ่านนะอยากอ่านจังเลยทำไงดีอ่ะทำไงจะได้อ่านนะคะเรื่องนี้ขนาดเวอร์ชั่นที่เป็นละครก็ไม่เคยได้ดูนะคะช่วงนั้นยังไม่เกิดเลยเป็นวุ้นอยู่ไหนไม่รู้นะคะนอกจากนี้นะคะฝีมือของนางนะคะก็ยังเป็นคือเพลงดาบวิชาเย่หนูเนี่ยก็เป็นความลับสุดยอดของศิลปะการต่อสู้ในนวนิยายของคุณกิมย้งเลยค่ะโอ้ยอยากอ่านอยากอ่านมากๆเลยอ่ะเรื่องนี้นะคะไม่เคยอ่านจริงอาชิงคือใครแต่อาชิงคือปรมาจารย์หญิงคนแรกเลยนะคะในนวนิยายของคุณกิมย้งค่ะเดี๋ยวหวาน mark ไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปหาอ่านนะคะเรื่องนี้คนแรกบ้างค่ะใครคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะของตัวละครในนวนิยายของคุณกิมย้งนะคะซึ่งในบทความนี้เขาก็เขียนมาว่าเป็น ท่านที่มีชื่อว่าสื่อพ่อเทียนค่ะสื่อพ่อเทียนเป็นตัวละครในนวนิยายนะคะเรื่องเชื่อเคอชิงเชี่ยเคอชิงของคุณกิมย้งค่ะแล้วก็เป็นปรมาจารย์คนแรกในนวนิยายของคุณกิมย้งอีกด้วยนะคะเอาจริงค่ะคนนี้หวานก็ไม่รู้จักนะคะทำไงดี <laughs> มีเพื่อนๆมีท่านผู้อาวุโสนะคะท่านใดที่รู้จักนะคะตัวละครซือโพเทียนนะคะช่วยมาคอมเมนต์นะคะเล่าให้หวานฟังหน่อยว่าเขาเป็นใครนะคะมาจากเรื่องอะไรเนี่ยเซี่ยเคอสิงนะคะหวานก็ไม่เคยดูแต่ว่าในบทความก็เขียนว่าคนนี้แหละเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งนะเป็นอันดับแรกคนแรกเลยของท่านกิมย้งนะแล้วก็สำเร็จวิชาไทเฉียนนะคะไทเฉียนนะโอ้อยากรู้จังวิชาอะไรไทเฉียนนะคะในบทความนะคะก็ยังเล่าไว้อีกว่าเนี่ยซื่อโพเทียนเนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อแรกที่คนในยุทธภพรู้จักเขานะคะชื่อแรกก็คือซื่อจงเจียนค่ะซื่อจงเจียนเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวเอกนะคะแล้วก็มีความรักกับ ตัวละครหญิงที่ชื่อว่าไปอาซิวจากนั้นนะคะก็มีการเดินทางท่องยุทธภพนะคะก็ต้องไปพึ่งพากับแม่นางเหมยฟังกูด้วยจากนั้นค่ะเหมยฟังกูก็มาเป็นภรรยาของเขาอีกตั้งแต่ที่ยังเด็กๆกันเลยนะคะแล้วก็มีอีกค่ะจอมยุทธต้องมีทั้งเรื่องราวของความรักและการต่อสู้การเดินทางนะคะ แต่ว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเมตตาแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆเลยนะคะดังนั้นค่ะเขาก็เลยได้ศึกษาแล้วก็หมั่นเพียรนะคะได้ยอดวิชามาอย่างฟลุกๆแล้วก็กลับกลายมาเป็นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลกิมย้งค่ะเอาจริงๆเนาะอันดับสองกับอันดับที่หนึ่งนี้หวานไม่รู้จักอ่ะเป็นใครอะคะอันดับที่สองคืออาชิงนะคะอันดับที่หนึ่งคือท่านซื่อโพเทียนค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นที่หวานรู้จักก็มีตั้งแต่อันดับสามเป็นต้นไปนะคะ คือท่านจางซานเฟิงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สี่ตูกูชิวไป แล้วก็อันดับห้านะคะเวยเสี่ยวเป่าหรือว่าอุ้ยเสี่ยวป้อค่ะ หวานหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าจะมีนะคะ ว่าจะมีเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของท่านกิมย้งมา แล้วก็ได้เคยทันนะคะทันทันอ่าน แล้วก็ทันดูผลงานผ่านหน้าจอของอันดับที่หนึ่งนะคะ ซื่อโพเทียนกับอันดับที่สองอาชิงนะคะ มาให้ความรู้หวานหน่อยนะคะ แชร์หน่อย เขาเป็นใครอะไรยังไงนะคะ เรื่องไหนหาอ่านได้จากที่ไหนนะคะ เดี๋ยวหวานจะไปหาอ่านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ แล้วก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ